วิทยุราชมงคลธัญบุรีนำเสนอเรื่องราวไลฟ์สไตล์เกร็ดความรู้สาระที่มาพร้อมกับเสน่ห์ที่เชื่อมต่อระหว่างคนรุ่นก่อนกับยุคปัจจุบันย้อนรอยทุกเรื่องราวที่น่าสนใจในความทรงจำที่ปัจจุบันถูกลืมเลือนกับรายการเรื่องเก่าที่เรารักดำเนินรายการโดยชวลิต อรุณทัตทาง FM 89.5 MHz วิทยุราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับผมดีเจตุ้ยชวลิตอรุณทัศน์นะครับและรายการเรื่องเก่าที่เรารักทางคลื่น FM 89.5 สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับและแน่นอนครับเรื่องราวดีๆของแขกรับเชิญคนพิเศษของเราคุณกฤศนุเงินโสภาก็ยังอยู่กับเรานะครับสวัสดีครับคุณนุ
สวัสดีครับ
ครับเป็นเรื่องราวของ ชีวิตนุในตอนที่2แล้ว
ครับ
ครั้งที่แล้วเราพูดคุยกันค้างไว้ถึงเรื่องที่ นุได้หาเงินเรียนเองใช่ไหมฮะตอนนั้นเหมือนกับยังไงเราตั้งเป้าไว้แล้วว่าเราจะต้องเรียนต่อให้ได้
อ่าครับ
ตอนนั้นทำงานไปด้วย
เรียนไปด้วย
กู้แล้วก็กู้ยืมเงินเพื่อจะมาเป็นค่าเทอมด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรกู้ก
กยศกลอครับตอนนั้นผมกู้กลอ
ศนกยศ ใช่ไหมฮะ อ๋อฮะ
อืม
ตอนนั้นทำงานอะไรฮะธนุที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยช่วงนั้น
ก็มีหลายอย่างครับ พอเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่อีกช่วงหนึ่ง แล้ว
กลับไปเป็นเด็กเสิร์ฟอีก
ก็เป็นครับ
เหรอกลับไปเป็นอีก
เป็นเด็กเสิร์ฟอยู่แล้วก็ ช่วยงานพี่สาวบ้าง
อืม
จนสุดท้ายแล้วคือเปิดร้านเน็ตเป็นของตัวเอง
อื
แต่เป็นเปิดร้านเล็กๆนะครับมีไม่กี่เครื่องอะไรอย่างเงี้ย
ม ครับ
แต่มันก็พอช่วงนั้นมันเริ่มจะไปปลายร้านอินเทอร์เน็ตจะอยู่ไม่ค่อยได้ละ
อืม
เพราะว่าคนเริ่มแบบคอมพิวเตอร์ถูกลงอินเทอร์เน็ตถูกลง คนก็ซื้อกันเองแต่ว่ามันก็ยังพอได้ในระดับหนึ่งซึ่งมีเพื่อนๆร้านเน็ตมา
อืม ครับ
ด้วยเป็นคนติดเกมอยู่พักหนึ่ง <laughs> เพื่อนๆร้านเน็ตเลยเยอะก็เลย
อืม
มาเล่นที่เราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนั้น ที่บอกว่ามันจะเป็นช่วงเริ่มซาแล้วของร้านเน็ตเนี่ย
ใช่ครับ
รายได้มันดีไหมหนูต่อเดือน
มันดีไหมมันพออยู่ได้ดีกว่า อืมมันชั่วโมงหนึ่งมัน ชั่วโมงละ10 บาทเองตอนนั้นอะ
อ่า
แต่มันได้ค่าไฟได้ค่ากินอยู่ พอที่จะ ส่งตัวเองไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยส่งตัวเองเรียนไปด้วย
อืม
เพราะมันร้านเล็กๆมันไม่ได้เยอะอะครับ
อืม
อืม
ในต่างจังหวัดตอนนั้น บรรยากาศของร้านเกมเป็นยังไงบ้างหนู
บรรยากาศร้านเกมก็เด็กเยอะครับ
อ่า
เด็กทั่วไปผมเล่นร้านผมเองบ้างไปเล่นร้านคนอื่นบ้างใช่อยู่ร้านคนอยู่เปิดร้านเองยังแทบจะไม่เล่นร้านตัวเองเลย
เอาเหรอ <laughs> ทำไมอ่ะ
มีเพื่อนไงครับ
อื
อืมมีเพื่อนเนี่ย
มอ้าวแล้วใครเฝ้าร้านถ้าเราไปเล่นร้านอื่น
ก็ให้คนให้เพื่อนเฝ้าให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงตอนเรียนปตรีเนี่ยผมมีแฟนผู้หญิงด้วยไง
เดี๋ยวนะคุณผู้ฟังจะงงว่าผมมีแฟนเป็นผู้หญิงด้วยเดี๋ยวเราจะเจาะเรื่องนี้กันต่อนะครับ
<laughs>
โน้ตได้หลุดออกมาเลยว่าผมมีแฟนเป็นผู้หญิงด้วยอ่า
เออก็ ตามนั้นนะครับ
ครับ อ่า
ก็ให้แฟนเฝ้า
อ๋อ
อ่าแล้วก็ อืมก็ <laughs> ไปต่อไม่เป็นเลยอ่ะ
เออ เรา ก็คือแฟนก็พาไปเราก็ไปเล่นร้านอื่น
อ่าแฟนก็เป็นคนเฝ้าเราไปเล่นร้านอื่นไปเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
โอ้แล้วเราเป็นเจ้าของร้านที่ดีมากนะครับคุณ
เป็นเรื่องอะไรที่ดีหรือไม่บางทีก็แบบ มันมีบางเกมที่แบบว่าศึกร้านตีร้านอย่างเงี้ย คือสู้กันร้านนู้นกับร้านนี้อย่างเงี้ยเออเราก็
จริงเหรอ เดี๋ยวก่อน โอ้เราไม่ได้เป็นคนเล่นเกมเงี้ยก็เลยไม่รู้เรื่อง
อ่า มันก็สนุกดีช่วงนั้นครับ
อ๋อแต่ว่าทางบ้านสนับสนุนใช่ไหม
ทางบ้านสนับสนุนครับเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนหนึ่งก็เป็นเงินที่ผมเก็บได้เองใช่
หาเอง เออ
คือเก็บได้ในระดับหนึ่งแล้วเราก็มีการไปเรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาด้วย เข้าคอร์สเรียนเราก็เลยประกอบคอมเองเป็นทำอะไรเป็นก็เลย
อืม โอ้ ตอนนี้ยังทำได้อยู่ไหม
เดี๋ยวนี้ไม่ลืมหมดแล้วลงหม้อไปหมดแล้วครับ ก็เลยประหยัดต้นทุนด้วยครับ
<laughs> โอ้ฮะ
ต่อสายแลนเองอะไรเองหมดทุกอย่าง
ในที่สุดเปิดร้านอยู่นานแค่ไหนครับ ถึงได้ปิดไป
อื ม เปิดร้านจนเกือบ จะ เรียนจบอะครับเพราะ
อา ฮะ
ผมค่อนข้างจะเรียนช้าเรียนปริญญาตรีค่อนข้างจะช้าเพราะว่าผมพูดเลยนะว่าผมทำเรื่องจบอะปีที่8
ครับ ครับ
ไม่ได้เกเรนะครับก็เกเรแหละครับยอมรับ
อา
แต่ว่า
ครับ
มันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายของหลักสูตรพอดี
อืม
แล้วช่วงนั้นน่ะ ติดก็แตกงานก็ทำก็คืออันไหนแบบ
อืม
เรียนไม่ทันหรือไม่อยากเรียนก็คือไม่เรียนเลยพูดเลยตรงนี้เลยว่าณตอนนั้นคืออันไหนไม่อยากเรียนเราก็ไม่เรียนเราจะเรียนแต่ด้านศิลปะจริง
อืม อืมซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควร
ๆไม่ควรครับเพราะทุกอย่างมันต้องเดินไปพร้อมกัน
อา
แต่ มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของมหาลัยเนี่ยมันก็คืออยู่ช่วง
ครับ
ปี3ปี4เนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าขึ้นปี3ปี4แล้วเรารู้ว่าเรา จะเรียนต่อจะลุยหรือจะไม่เรียน
อืม
เนี่ยมันอยู่ช่วงนี้ครับ
อืม
แต่ผมดันเลือกลุยต่อ
อืม
ก็เลยพยายามเก็บให้ได้มากที่สุดจนมันเหลือแค่ไม่กี่ตัวครับ
ครับ
จนครบ4ปีปุ๊บแล้วพอเปลี่ยนถ่ายหลักสูตรปุ๊บมันมีบางตัวที่ผมไม่สามารถลงเรียนได้
ครับ
หรือ ปีนั้นเขาลงเต็มแล้ว เราก็ต้องรอ
อืม
เพื่อลงปีถัดไป
ครับ
แล้วปีถัดไปบางตัวเต็มอีกเราก็ต้องรอ
ครับ
บางครั้งจนต้องเปิดวิชาเองเพราะว่ามันเปลี่ยนหลักสูตรพอดี
อืม
มันไม่มีให้ลงครับ
ครับ
มันก็เลยต้องรอเวลาเพื่อที่จะให้ตัวเองเรียนจบ เพราะงั้นผมเตือนเลยนะครับน้องๆถ้าจบในเวลาได้จบในเวลา
อืม
อย่าเอาผมเป็นตัวอย่างแต่ถ้ามันไม่ได้ก็ต้อง ทำยังไงก็ให้ได้อะครับ
อืม ครับใช้เวลาทั้งหมด8ปี
8 ปีแต่ว่าช่วง8 ปีเนี่ยผมก็ทำงานไปด้วยแล้วช่วงก่อนที่ว่าจะเรียนจบอะประมาณ
อืม
ก่อนจบประมาณ2 ปีผมเริ่มเข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วเพราะว่ามีรุ่นพี่อะครับที่ว่า เปิดร้านสักอยู่ที่ถนนข้าวสารเขากำลังเปิดร้านใหม่พอดี
ครับ อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็จะจบแล้วเนาะ
ครับ
แล้วที่บ้านก็จะไม่ให้ตังค์แล้ว แล้วงานเราก็ค่อนข้างจะแบบเออร้านก็ปิดแล้วเราก็เหมือนไม่ค่อยมีงานอะไรแล้ว
ครับ
เราก็เลย ตั้งใจแหละว่าจะเป็นช่างสัก เพราะในหัวเรานะตอนนั้นเราคิดว่าช่างสักเงินดี
อื
ในด้านในงานของทางศิลปะ
ม ครับ
แต่จริงๆแล้วเงินก็ดีทุกด้านแหละนะครับทุกงานแหละแต่ว่าในณตอนนั้น
ครับ
ก็เลยเลือกที่จะ เรียนให้จบแล้วก็มาเป็นช่างสักด้วย
แล้วทางบ้านว่ายังไงเพราะว่า ในช่วงที่ผ่านมา อย่างที่บอกคืออาชีพช่างสักมันไม่ได้ ขยายวงกว้างมาอย่างทุกวันนี้
อืม มันไม่เป็นที่เข้าใจในหมู่คนไทยดีกว่าครับ
เออ
ในยุคนั้น
ครับ
ที่บ้านบอกเลยครับแม่เป็นคนพูดเลยนะ หางานใหม่ทำไหมลูกงานที่มันดีกว่านี้อุตส่าห์เรียนจบมา
อืม อืม
พูดด้วยความเป็นห่วงแหละครับ แต่เราก็ พยายามทำให้เขาเห็นว่าทำได้อะไรอย่างเงี้ยเรามีเงินเข้ามาอยู่ในกรุงเทพแค่ประมาณแบบไม่ถึง5,000
อืม
บาท
อืม
ณตอนนั้นแต่ก็ไปอาศัยอยู่กับพี่สาว
ครับ
เราก็เลยไม่ได้เสียค่าเช่า
ครับ
คือพออยู่ เราก็ไปอยู่ร้านรุ่นพี่ที่เปิดใหม่ด้วย จำได้ว่าเครื่องสักเครื่องแรกอะยืมตังค์พี่สาวซื้อในราคา5,000 บาท
อืม
ซึ่งไม่มีเงิน
อืม
เออ ก็นั่นแหละครับก็อยู่จนเกือบ6 เดือนประมาณ6 เดือนนะครับแล้วเรารู้สึกว่าตอนนั้นน่ะ เหมือนร้านรุ่นพี่เริ่มมีอะไรที่ไม่ต้อนรับเรา
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเราเริ่มอยู่แล้วมันอึดอัด
ครับ
เหมือนเขาก็ถามคำตอบคำเขาไม่ผิดจากเขานะครับ คือเราเอาตัวเราเข้าไป
เออ
ผมไม่ได้ว่ารุ่นพี่นะแต่ว่าแบบตอนนั้นนะตอนนั้นเขาอาจจะไม่เข้าใจอะไรเราสักอย่าง
อืม
เราก็เลย เอาตัวเองออกมาแค่นั้นเอง
ทุกวันนี้ยังได้เจอกับรุ่นพี่ได้ติดต่อกันอยู่ไหมครับรุ่นพี่คนนั้น
ไม่ได้ติดต่อแล้วครับ
พอออกจากร้านแล้วก็ แยกย้ายกันไปขาดการติดต่อ
ก็พยายามจะเข้าไปเพราะผมคิดว่าเขาก็คือครูคนแรกของผม
อืม
ถึงเขาจะไม่ค่อยได้สอนอะไรผมก็เถอะ เพราะว่าช่วงนั้นร้านมันก็ไม่ได้มีงานอะไรไงครับไม่ได้มีงานเยอะแต่ที่ผม
อืม
ผมติดใจกับเพื่อนรุ่นพี่ผมดีกว่า
เออ
คือผมเริ่มงานสักผมโดนด่ากลางร้านตัวเองร้านที่ผมฝึกงานอยู่
อืม
คุณจะมาดูอะไรทำไมคุณไม่มีมารยาทเลย
อ๋อ
อ่าคือผมแค่ไปดูเขาทำงาน
อืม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 
อืม ผมแบบ ตอนนั้นผมเลยมี ผมกลับมองว่าผมต้องเก่งกว่าคนนั้นให้ได้อืม
อืม
ใช่
ซึ่ง หมายถึงว่าเราอยู่ในร้านเนี่ยเราก็ต้อง เหมือนครูพักรักจำเนาะก็
ใช่ครับ
ดูวิธีการสักใด
ใช่เพราะว่านั่นก็ เป็นเพื่อนเจ้าของร้านเป็นเพื่อนรุ่นพี่ผมเองแล้วผมก็คิดว่าเขาไม่น่าจะมีมารยาทที่จะด่าผมต่อหน้าลูกค้าเขา
ๆลูกค้าอืม
อ่า อืมเรื่องนี้น่าจะมาด่ากันลับหลังก็ได้นะ
อืมอืม
<chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากวันนั้นแล้วเราทำยังไงฮะพอมันมีเรื่องราว
หลังจากวันนั้นก็ด้วยสักพักหนึ่งอยู่สักพักเราเริ่มรู้สึกอึดอัดด้วยความที่เรากับเจ้าของร้านอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกัน ก็เลยออกมาแล้วก็กลับบ้านเลยครับกลับไปตั้งต้นที่ต่างจังหวัดเลยครับ
อืม ครับ
กลับไปพักอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง แล้วก็ขอเงินแม่แม่ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วจริงๆ <chuckles> คือต้องทำงานแล้วแหละ
อืม อืมอืม
คือเราเริ่มรู้สึกว่าเราก็ไม่มีเงินอะ เราก็ทำงานเราต้องทำงานเราคิดอย่างนั้นเลยเรา
ครับ
ต้องไม่ใช้เงินที่บ้าน
อืม
ก็เลยกลับมาอยู่กรุงเทพครับมาเปิดห้องแล้วก็บังเอิญโชคดี ที่ได้รู้จักกับ รุ่นน้อง ท
อืมี่
ราชบุรีอะครับแล้วขึ้นมาเรียนราชภัฏ
ครับ
ก็เลยได้ลูกค้าจากโรงเรียนราชภัฏเยอะ ที่เป็น ลูกค้าสัก ก็อยู่ได้ไปเรื่อยๆอะครับ
อืม ครับ
แล้วก็พออยู่ไปสักพักก็บังเอิญ ได้รู้จักพี่คนหนึ่ง
อืม
ที่เขามีเพื่อนเป็นเจ้าของร้านสักที่พัทยา
ครับ
ก็เลยได้มีโอกาสไปทำงานที่พัทยาอยู่เดือนหนึ่ง ทำไมรู้สึกทำงานน้อยจัง
เออทำแค่เดือนเดียว
มันเป็นช่วง low พอดีครับ
หมายถึงไม่มีลูกค้า
มันเป็นช่วง low season พอดีแล้วเราไปอยู่เราก็ต้องกินต้องอยู่ต้องใช้จ่าย
อืม
ห้องที่นี่เราก็ยังเช่าไว้เพราะเรายังรู้สึกว่าเรายังมีลูกค้าติดที่นี่แล้วก็ยังหาเงินได้จากทางนี้
อืม
ส่วนทางนู้นเราไม่ค่อยได้งานเลยเพราะมัน ไม่มีฝรั่งเลยไม่มีนักท่องเที่ยวเลย
อืม อืม
เราไปอยู่ เกือบไปอยู่ประมาณเดือนหนึ่งได้แค่งานสองงานสองงานอะไรอย่างเงี้ยเราว่าเราอยู่ไม่ได้
มันอยู่ไม่ได้
ด้วย แล้วก็เป็นปัจจัยหนึ่ง แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งคือมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ย
อา อืม
อืม แล้วก็แต่ว่าผม happy นะไปอยู่ผม happy เพราะเป็นสิ่งแวดล้อมใหม่ๆเจอเพื่อนใหม่ๆเจอคนใหม่ๆเขาพาเที่ยวงาน
ครับ
โอ้ยสนุก อยู่พัทยาสนุก
อืม ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาสักจะเป็นต่างชาติเหรอครับ
ก็ ส่วนใหญ่แต่ก่อนเป็นต่างชาติครับเพราะว่าผมอยู่ร้านที่ ที่ทำงานกับต่างชาติเสียส่วนใหญ่ คนไทย
อาฮะ
จะรู้จัก ผมแค่ในวงแคบๆไม่ได้รู้จักเยอะนะผมไม่ได้
อืม
คนรู้จักเยอะเท่าไร
ครับ
ก็รู้จักในวงแคบๆครับแต่ว่าลูกค้าต่างชาติก็คือ จะรู้จัก ผมบางคนก็บินกลับมาเพื่อให้ผมสัก
อื
หรือไม่ก็มีเฟซกันอย่างเงี้ยก็ทักคุยกันบ้างแต่ผมคุยภาษาอังกฤษไม่เก่งนะ
ม อืม
แต่เขาจะแบบเหมือนมีแฟนเป็นคนไทยก็จะ
อ๋อ
พอผมพิมพ์อะไรไปอย่างเงี้ยเขาไปถามแฟนเขา <chuckles> แฟนเขาบอก
อ๋อเหรอ <laughs> เดี๋ยว
เออ
แล้วเราพิมพ์ภาษาอะไรภาษาอังกฤษ
ก็ถ้า thank you อะไรง่ายๆอะครับเป็น
อาๆๆ
word ง่ายๆผมพอคุยได้ในพื้นฐานงานของผมเองอย่างเงี้ยได้
เออ โอ๊ยอย่างงี้เวลาเขามาให้เราสักแล้วแบบมันสื่อสารกันมีปัญหาไหมครับเพราะ
ส่วนใหญ่เจ้าของร้านจะอยู่ไงแต่ก่อนผมจะไม่ได้เปิดร้านเอง
อาๆครับ
เจ้าของร้านอยู่เขาก็จะสื่อสารแล้ว มันเป็นมารยาทเลยนะครับคือ เราจะไม่เอาลูกค้าของร้านใดร้านหนึ่งมาเป็นลูกค้าเราเอง มันคือมารยาทอย่างหนึ่งในวงการช่างสัก
อืม อืม
ยกเว้นร้านนั้นปิดไปแล้ว หรือเราเปิดร้านใหม่แล้วเขา direct ว่าต้องฉัน
อืมอืม
ถ้าเขา direct ผ่านร้านเราไปเป็นช่างในร้านเก่า แต่เราจะไม่ดึงลูกค้ามาเป็นลูกค้าเราผมถือว่ามันเป็นมารยาทที่ต้องมี
อืม ครับ
เพราะเราก็ให้เครดิตร้านทุกร้านที่เราเคยผ่านมาว่าเป็นครูของเรา
อืมครับ
อืม
ความแตกต่างระหว่างลูกค้าต่างชาติกับคนไทยมันแตกต่างกันยังไงครับ
คนไทยแน่นอนครับคุยง่ายกว่า
อืม
แต่ เรื่องราคาครับ
อืม
มันจะแตกต่างกันเรื่องราคา เพราะว่าคนไทยด้วยกันเองก็ต้องมีความเกรงใจกันอยู่ เรียกสูงมั่งสูงมาก ก็ดูนะจะน่าเกลียดไป
อืม
มันก็ สมเหตุสมผลแล้วกันครับอืม
คือหมายความว่าถ้าเป็นลูกค้าต่างชาติกับคนไทยราคาจะแตกต่างกัน
อาใช่ครับราคาจะแตมันถ้าสำหรับผมเองอะผมจะไม่ได้เรียกให้แตกต่างแต่ถ้าตอนผมอยู่ร้านอย่างเงี้ยผมเรียกให้ทำ
อืม อืม
คือเราจะดูที่เขาจ่ายไหวหรือไม่ไหวอะครับ
ถ้าเท่าที่ เคยสักมาถ้าราคาสูงสุดที่นุเคยสักมาประมาณเท่าไหร่ครับ
อื ของหนูที่สูงสุดนะ
ครับ
วันละ25,000ครับ
วันละ
25,000
แล้วเขาต้องใช้เวลากี่วันนะครับ
งานนั้นอยู่ที่ราคาประมาณ50,000ครับสักสองรอบ
สองรอบ2 วันอืม ครับ อย่างนี้รายได้ของช่างสักเนี่ยเดือนหนึ่งก็ค่อนข้างสูงเลยนะฮะ
มันมีหลายเกรดครับพูดไม่ได้ว่าสูง
มีหลายเกรดคือ
อย่าเราอย่าพูดเรื่องราคาดีกว่า
หมายถึงว่าคุณภาพของสีหรือช่างที่มันต่างกัน
คุณภาพของประสบการณ์ดีกว่าครับ แล้วก็อยู่ที่พื้นที่ต่างจังหวัดก็อาจจะไม่ได้ราคาเท่ากรุงเทพหรอกครับ คือความเข้าใจของงานมันต่างกัน
อืม
เพราะศิลปะอะมันกำหนดค่าของมันไม่ได้
อื
มันพูดตายตัวไม่ได้
ม ครับ
แล้วก็ราคาพูดไม่ได้เลยว่ามันแม้แต่ลายลายเดียวกันอะคือคนเราให้ค่าความสนิทคนมันอยู่ที่ไหนด้วย สมมุติว่าเราสักให้เพื่อนก็จะอีกราคาหนึ่งสักให้ลูกค้าก็อีกราคาหนึ่ง อันนี้คือความเป็นจริงครับเราต้องยอมรับ
อืม เหรอ
เราอยู่ได้แค่ไหน คืออย่างผมเอง ถ้าผมเป็นเพื่อนที่สนิทกัน เรามีธุรกิจร่วมกัน
ครับ
เรามีการแลกเปลี่ยนกัน มันมีผลประโยชน์ต่อกัน
ครับ
มันก็ให้กันได้
อืมอืม
มันมีน้ำใจต่อกัน มันก็ให้กันได้
ครับ
เราพูดไม่ได้ว่าเป็นตัวเงิน
อืม
แต่ถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปผมตีราคาทั่วไป
อืม
ยิ่งจริงๆเรายิ่งตอนเนี้ยผมยิ่งตีราคาแบบของผมเองได้อย่างเงี้ยผมไม่ได้ต้องไปอิงกับร้านแล้วอะ
อืม
ลูกค้าต่างชาติก็ราคาเดียวกับคนไทยครับ
อืม
อืม
ถ้าเริ่มต้นเลยถูกที่สตาร์ทราคาเท่าไหร่ครับ
ของผมราคาเริ่มต้นอยู่1,000 บาทครับ
อันนี้จะเป็นเล็ก
เป็นงานมินิมอลเล็กๆครับ
ๆส่วนใหญ่คนที่สักลายเล็กๆเงี้ยก็จะเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผู้ชายก็มีครับ แต่ว่ามันเหมือนกับสมมุติเขาสักเต็มเต็มมาแล้วอะแล้วมันมีช่องว่างอยู่นิดนึง
โอ้โหเขาจะสักให้เต็มขนาดนั้นเลยเหรอ่
อ่า ใช มีช่องว่างอยู่ให้มาเติม
อ๋อ
หรือคนที่แปะลายเล็กๆไปเรื่อยๆอะครับ
อืม
ก็มีเขาก็จะแบบเอามาลายเล็กๆ ผมเริ่มต้นที่1,000 บาท
ครับ
ฝ่ามือหนึ่งผมแค่2,500เอง
ฝ่ามือหนึ่งคือหมายความว่า
ก็ไม่เกินฝ่ามือแค่นั้นนะครับ
ลาย
ใช่ ก็ประมาณ2,500
มันขึ้นอยู่กับลายด้วยไหมครับว่ายากง่ายยังไงมีไหมเกี่ยวไหมฮะ
ด้วยครับ ด้วยสีหรือขาวดำมันมีสักสีกับสักขาวดำราคานิดนึงนิดหน่อยครับสำหรับตัวผมนะนิดหน่อย
อืม อืม อ๋อราคาก็จะต่างกัน ครับ
แต่ถ้าเป็นร้านดังๆร้านที่เขามีชื่อนั่นกว่าเขาจะสะสมชื่อเขามามันก็ราคาค่อนข้างจะสูงครับ
อืมครับส่วนใหญ่เท่าที่ตลาดวงการแวดวงการสักในบ้านเราตอนนี้ครับลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นใครเป็นเด็กวัยรุ่นเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือยังไงฮะ
ผมพูดเลยนะเป็นคนที่เข้าใจในงานศิลปะด้านงานสัก
อืม
เพราะว่าคนที่ไม่เข้าใจต่อให้เป็นวัยรุ่นก็ไม่เข้าใจครับ คือถ้าโกของเขานะครับเป็นราชการ
อืม
เขาตั้งโกของเขาไว้แล้วเขาจะไม่เข้าใจงานสัก
เพราะว่า
แต่ก็ไม่ทุกคนนะครับ
มันจะมีผลกับอาชีพใช่ไหม
เพราะว่าใช่มันจะมีผลต่ออาชีพเขา
ฮะ
บางคนชอบแต่ไม่สามารถสักได้
อืม
ก็เยอะครับ
อืม
เพราะว่าเขายังคิดอยู่ว่าเขาจะทำงานอะไรต่อไปดีแล้วผมจะถามลูกค้าผมเกือบทุกคน
อืม
ผมอาจจะเสียมารยาทก็ได้ในสายตาเขาว่าเขา เฮ้ยน้องน้องทำงานอะไร
เออ ฮะ
น้องสักออกจากเสื้อผ้าอย่างเงี้ย มันเสี่ยงนะ
อา
อนาคตนะ ถ้าน้องเขาโอเคเขา confirm ผมสัก
อ๋อมีเรามีการเตือนเขาก่อน
เรามีการพูดครับ เพราะว่า
แนะนำ
ผมไม่อยากให้ใครที่สักงานของผมไปแล้วเราต้องไปลบ
มันแก้ไขได้ไหมครับมันลบได้ไหมรอยสัก
มันสามารถลบได้ครับ แต่มันไม่ได้100%ในประเทศไทยผมนะตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจนะว่าที่ไหน
ครับ
ลบได้100%ที่แบบ ผิวจะกลับมาเหมือนเดิมเลยอะ เพราะว่าการลบเนี่ยมันคือมันค่อยๆลอกผิวอะครับ
อืม โอ้โฮ
มันเหมือนอย่างนั้นในยุคเก่านะครับผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันมันยังไง เพราะผมก็สักอย่างเดียวผมไม่ได้ลบ
ครับ อ๋อหมายความว่าถ้าเราจะลบเนี่ยก็ต้องไปให้ช่างลบซึ่งเป็นคน่อื่นเหรอครับ
ใช ใช่ครับตามโรงพยาบาลครับ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับ
หมายถึงว่าช่างสักลบไม่ได้
อืบางร้านก็อาจจะมีเครื่องลบเป็นเครื่องเลเซอร์
อ๋อ
แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะมีกี่ร้านในประเทศไทย
อ๋อซึ่งการลบเนี่ยน่าจะแพงกว่าการสักไหม
ถูกครับ ถ้าเกิดเป็นโรงพยาบาลเลยรอบละ ผมไม่แน่ใจขนาดนะ ที่ลูกค้าเคยมาบอกว่ารอบละ8,500
โอ้โฮ
และรอบเดียวไม่หมด
ไม่หมด อืม
จึงอยากบอกคนที่อยากสักว่า เลือกช่างครับ อย่าเลือกที่ราคา
อืม
เลือกดูผลงานของช่าง และผลงานนั้นต้องเป็นผลงานจริงของช่างคนนั้นๆเพราะช่างบางคนผมไม่ได้บอกว่าทุกคนนะ
อืม
อย่ามาดราม่ากับผมนะ
ครับ ครับ
ช่างบางคนเอารูปจากอินเทอร์เน็ตมาโชว์ครับ
อ้าว
และทำให้ลูกค้าเชื่อว่าเป็นงานของตัวเอง
อืม อืม
ซึ่งงานออกมาแล้วมันไม่ได้อย่างนั้น
ครับ ครับ
คือไม่ใช่แค่ลูกค้าจะเสียความรู้สึก แต่คุณเอง
อืม
จะเป็นการ discredit คุณเอง
ครับ
เพราะครั้งต่อๆไปจะไม่มีลูกค้าคนไหนกล้าสักกับคุณ
อืม อย่างงี้ลูกค้าจะดูได้ยังไงครับนุว่าอันไหนเป็นผลงานเขา
ดูที่ผลงานเลยครับ ดูไปเรื่อยๆครับ ในเพจของงานของร้านนั้นๆเขาจะลงงานของเขาอยู่แล้ว ถ้ามันมีงานที่หลุดมาเกิดการข้อเปรียบเทียบว่าเฮ้ยทำไมฝีมือมันต่างกัน แต่ออกมาจากช่างคนเดียวกันอย่างเงี้ย อันนั้นให้รู้ไว้เลยว่า มันอาจจะมีรูปใดรูปหนึ่ง ที่มาจากอินเทอร์เน็ต
อืม
เพราะว่าฝีมือของคนเราอะสมมุติวัดเป็นเกณฑ์ 100%มันจะต่างไม่เกิน 80% ไม่เกิน 20%นะครับ
อืม
80 ถึง 100อย่างเงี้ย
ครับ แสดงว่า คนที่มาสักกับเราเนี่ยบางทีนุก็อาจจะแนะนำว่า
แนะนำเลยครับ
มันควรจะสักไหมหรือไม่ควร
ใช่
อะไรยังไง
คือบางที่ อืม เดี๋ยวผมพูดไม่ drama นะครับ บางที่คือลูกค้าต้องการเขาช่างก็คือสักให้เลย
อา
แต่จะไม่ได้เตือนอะไร
อะฮะ
อย่างเช่นว่า สมมุติว่าการสักมีการขยายของเส้น
มีการขยายของเส้น
อืม บางคนสักตัวหนังสือตัวเล็กๆมาแล้วติดกัน6 เดือนไปแล้วตัวหนังสือนั้นขยาย
ครับ อา ครับ
ช่างไม่มีการบอก
ตัวหนังสือขยายเพราะว่า
ผิวหนังคนเราเส้นมันจะขยายครับกว่ามันจะหายดีก็ประมาณ6เดือนขึ้นไป
อืม
มันขยายแล้วเคยเห็นไหมครับที่เขาสักมาแล้วเป็นปื้ดดำๆเลยอะ
อื
นั่นแหละครับ
ม
มันคือการขยายของเส้นการขยายของผิวหนังเหมือนเราเป็นแผลแล้วผิวหนังมันขยายขึ้น
อ๋อ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะสักก็ต้องศึกษาให้ดีรายละเอียดต่างๆเออ
ศึกษาดีก่อนครับศึกษานิดนึงอย่าใจร้อนครับบางคนใจร้อนมากเลยว่าแบบเอ้ยฉันอยากสักวันนี้
อืม
เราต้องได้วันนี้ถ้าร้านนี้ไม่ว่างฉันไปสักร้านอื่นก็ได้
อื
ไม่ควรอย่างยิ่งครับ
ม ครับหรือบางคนที่เราเห็นกันบ่อยๆคือสักชื่อแฟน
อืม
ใช่ไหมครับสักชื่อแฟนแล้วพอเลิกกันหรืออะไรกันเนี่ย มันลบลำบากใช่ไหม
คือ มันผมว่านั้นคือการตัดสินใจของเขาเลยครับเพราะว่าตอนเรารักกันอะเราก็อยาก แสดงออกว่าเรารักเขา
อืม
ผมเข้าใจไงถึงผมจะไม่เคยสักชื่อแฟนตัวผมเอง
เออ เออ
เราก็อยากแสดงออกให้เขาเห็นว่าเรารักเขาจริงๆและ
อืม
ลายสักเนี้ยมันเป็นตัวแทนที่ว่าเหมือนความรักนิรันดร์นะครับ
อืม
มันไม่สามารถลบออกได้ ถึงจะลบออกได้มันก็คือความยาก
อืม
ถ้ามันจะพูดถึงความรักนิรันดร์อะมันแทนได้ ว่ามันจะอยู่ติดตัวฉันไปตลอดชีวิต ฉันจะรักเธอไปตลอดชีวิต
อืมอืม
ถ้ามองในแง่บวก
ครับ
ถ้ามองในแง่บวกมันคืออย่างนั้นเลย
ซึ่งจริงๆเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น่
ใช แต่ณวันเนี้ยฉันรู้ว่าฉันจะรักเธอ
เพราะฉะนั้น
อ่า
เพราะฉะนั้นคนที่จะสักเนี่ยต้องคิดเผื่ออนาคตด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยวันนี้รักกันมาก
อืม
ต้องสัก ประกาศให้ทุกคนรู้แต่ว่า
ใช่ ใช่
ในอนาคตเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นวันหนึ่งถ้าเกิด
ถูกครับ
มันมีการเลิกรากันไปเนี่ย ปัญหาใหญ่ที่ตามมาก็คือแฟนคนใหม่ของคุณที่จะเข้ามาก็จะยังเห็นรอยสักชื่อแฟนคนเก่าอยู่
อาใช่ แต่มันมีการแก้ได้หมดทุกอย่างครับอืม
อืม
แต่ถึงอย่างนั้นผมก็มองว่าผมยังมองในแง่บวกอยู่ดีว่ามันก็คือความทรงจำหนึ่งอะ
อืม
อืม หรือไม่บางคนฝรั่งอะผมเคยเห็น4ชื่อเลยครับ
ก็ ฮะจริงเหรอ
แล้วคนไหนที่เลิกแล้วก็ฆ่าทิ้ง
อุ้ยแรง เออถ้าบางคนที่ทั้งตัวอาจจะไม่พอ
<laughs>
สมัยนี้นะเพราะว่ารักกันง่ายเหลือเกินแล้วก็เลิกกัน
เออก็ถูกครับ
เร็วมากกันนะฮะก็เรียกได้ว่าถ้าใครจะสักเนี่ย
อืม
แนะนำเลยว่าต้องศึกษาให้ดีคิดถึงผล่ที่จะตามมาด้วยแล้วก็คิดถึงอนาคตด้วยนะครับไม่ว่าเรื่องของอาชีพการงาน
ใช ถูกครับ
เรื่องของผลที่จะตามมากับผิวหนังของเราอะนะมันควรจะไม่กลับมา100%ถึงจะแก้ไปแล้วใช่ไหมครับ
อื มคือถ้าคิดจะสักแล้วอะครับคนที่คิดจะสักแล้วคงไม่ได้อยากคิดจะลบหรอกครับ
อา ครับ อือฮึ
แต่ก็ต้องคิดถึงว่าการงานที่จะเกิดขึ้นหรือว่าที่จะผ่านมาในชีวิตเราตั้ง
อืม
goal ของชีวิตไว้ตรงไหนก่อน
อาครับ
ถ้าเราทำงานอิสระแน่นอนคุณอยากทำอะไรคุณทำเลย
อื มๆ
แต่ถ้าคุณคิดจะรับราชการคุณต้องคิดให้ดีครับ
ใช่ครับเพราะมันมีผล
ใช่ครับ
นะครับ แน่นอนครับว่าเรื่องของลายสักมันเป็นงานศิลปะมันเป็นเรื่องของความสวยงามมันอาจจะเป็นที่ชื่นชอบของคนกลุ่มหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้
ไม่ทั้งหมดครับ
อืมอย่างตัวนุ้ยเองเนี่ยพอเรามาเป็นช่างสักเนี่ยครับมันมี feedback ที่ดีและไม่ดีใช่ไหมเราเจอมาหมดแล้ว
อ่าส่วนใหญ่
ครับ
ในงานของผมเองจะเจอ feedback ที่ดีเพราะคนที่ก้าวเข้ามาสักนั่นคือเขาเข้าใจในงานของผม
อาถือว่าเป็นช่างสักที่โชคดียังไม่เจอ
ถ้าเป็นลูกค้านะแต่ถ้าเป็นคนรอบข้างอาจจะ
อา
เจอ feedback ที่ทั้งดีและแย่ครับ
อืม อาเอาล่ะครับเรื่องราวกำลัง ดำเนินมาถึงการที่สังคมรอบข้างของอาชีพนุคืออาชีพช่างสักเนี่ยครับมันจะมีผลทั้งผลบวกและผลลบ
ถูกครับ
นะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเจาะถึงเรื่องราวนี้กันต่อในเทปหน้าเพราะว่าสำหรับในค่ำคืนนี้เวลาหมดอีกแล้วครับนุ <laughs> ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับนุที่มานั่งคุยกับเราจนถึงเทปที่2นี้ขอบคุณมากครับนุครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็แน่นอนครับขอบคุณคุณฟังที่อยู่กับเรามาจนถึงวินาทีนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้เราทั้งคู่ผมดีเจตุ้ยชวลิต อรุณทัศน์แล้วก็คุณนุกฤศนุเงินโสภานะครับก็ต้องขอลำลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะฮะครับสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
พูดคุย เล่าหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจในอดีต กับรายการเรื่องเก่าที่เรารัก